สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ วันนี้มาดูของแปลกครับ ความเหมือนที่แตกต่าง อันนี้เป็นแร่เหล็กไหลครับ แร่เหล็กไหล สีดำ สีดำ อันนี้น่าจะเป็นสะเก็ดดาวนะ สะเก็ดดาว แต่อันนี้นะครับสีขาว สีขาว แต่ไม่ทราบว่าเป็นแร่อะไรครับ เนี่ยตรงจุดตรงนี้เนี่ย ถ้าส่องกล้องดูพระเนี่ย จะเป็นเหมือนสีทอง เป็นสีทองเนี่ยตรงเนี้ย เป็นแร่ทองเลยแหละนะครับ ส่วนข้างๆเนี่ย มันคล้ายหิน แต่เห็นปุ่มๆออกมาเนี่ย ปุ่มๆออกมาเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแร่เหล็กไหลครับเนี่ย แต่นี่ก็คล้ายคล้ายแร่เหล็กไหล แต่ว่าไม่ทราบว่าเหล็กไหลสีขาวนี่มันมีหรือเปล่านะครับ ดูแบบใกล้ๆดูครับ ดูแบบใกล้ๆดู เนี่ย มันตะปุ่มตะปุ่มเหมือนนะ เนี่ยระยิบระยับนี่ก็คือเป็นทองนะครับเนี่ย แร่ทองเนี่ย สวยงามมากนะ มีแต่คล้ายๆเศษทองนะครับเนี่ย ถ้าเอากล้องส่องพระส่องดูเนี่ยจะสวยงามมาก มันมีตะปุ่มตะปุ่มเหมือนมันผุดขึ้นมานะ เหมือนผุดขึ้นมา เหมือนแบบนี้เลยเนี่ย เหมือนแบบนี้เลยเนี่ย เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันแต่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหินอะไรนะ เนี่ยสวยงามนะครับ ดูใกล้ๆ ดูให้เต็มเลย ซูมให้เต็ม โปร่งแสงด้วยครับเนี่ย โปร่งแสง ถ้าเอาไฟฉายมาส่อง จะเห็นแสงทะลุเลยครับ เนี่ยโปร่งแสง ผมเองก็ไม่ทราบครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็บอกได้นะครับ ว่าเป็นแร่อะไร อันนี้ดาวครับ ไม่ใช่ดาว ไม่ เป็นทองครับเนี่ย ระยิบระยับเนี่ย มีแต่เศษทองนะเนี่ย เนี่ย เหมือนแร่ทองเลยนะครับ แร่ทองเลยติดตามหินเนี่ย ส่วนสีขาวเนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็นเหล็กไหลขาวหรือเปล่า ผมไม่ทราบว่าเหล็กไหลขาวเนี่ยมันมีไหม ทำไมมันคล้ายกันจังเลยเนี่ย สองอันเนี่ย เอามาเทียบให้ดูครับ เอามาเทียบให้ดู เพราะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลย ได้มาโดยบังเอิญครับ ได้มาโดยบังเอิญ อันนี้ทั้งสองนี่ก็ได้มาโดยบังเอิญครับ นะ อันนี้ได้ก่อนครับเนี่ย อันนี้เพิ่งเจอล่าสุดครับ ได้มาล่าสุดก็เลยสงสัย เลยสงสัยว่ามันเป็นหินอะไรกันแน่ ถ้าท่านผู้รู้ทราบก็บอกได้นะครับ บอกได้จะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ เพื่อความรู้ครับ ขอบคุณครับ